สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FinDer Podcast นะคะ ห่างหายกันไปเป็นเวลาหนึ่งเลยนะคะสำหรับ FinDer Podcast แต่วันนี้เรากลับมาพร้อมไฮไลท์พิเศษค่ะ วันนี้เป็นเรื่องราวของ Berkshire Hathaway ซึ่งนะคะเราจะนำไฮไลท์ของการประชุม Annual General Meeting ปี สองพันยี่สิบสี่ จากคุณลุงบัฟเฟตต์มาฝากทุกท่านกันค่ะ ห้า Takeaway นะคะ คืออะไรบ้าง เราไปฟังกันเลยค่ะ Takeaway แรกนะคะ คุณปู่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่ม plan succession plan แล้ว หาคนที่จะมาแทนตัวเองนะคะ ในอนาคตเพื่อให้ Berkshire Hathaway เนี่ยรันต่อไป อย่างที่ทราบกันดีสำหรับแฟนของคุณปู่บัฟเฟตต์นะคะ แล้วก็คุณปู่ชาลีมังเกอร์ ซึ่งคุณปู่ชาลีเนี่ยก็เพิ่งจากพวกเราไปนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกเลยที่คุณปู่บัฟเฟตต์เนี่ยออกโรงเพียงคนเดียว เขาก็เริ่มพูดถึงการที่จะหาคนมาทดแทนแล้ว ซึ่งก็ประกาศแล้วนะคะว่าก็จะเป็นคุณเกรก อาเบลนั่นเองนะคะ ที่จะเข้ามานะคะ มีบทบาทในการตัดสินใจลงทุนต่างๆของ Berkshire Hathaway คุณเกรก อาเบลเนี่ยอายุ หกสิบเอ็ด ปี ก็จะเข้ามาเป็น ซี อี โอ ของ Berkshire Hathaway แล้วก็เป็นผู้ที่ทำการตัดสินใจลงทุนต่างๆ เลือกหุ้นในพอร์ตโฟลิโอ ต่อจากคุณปู่ WarrenBuffett Takeaway ที่สอง Berkshire ตัดสินใจลดการลงทุนในหุ้น Apple ลดมาเป็น สอง ไตรมาสติดต่อกันแล้ว โดย Berkshire นะคะก็ขายหุ้นไปถึง สิบ ล้านหุ้นนะคะ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดของ Apple นะคะ ในช่วงไตรมาสท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ในไตรมาสล่าสุดนี้นะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ไตรมาสแรกเนี่ย ก็ขายไปอีก หนึ่งร้อยสิบหก ล้านหุ้นนะคะของ Apple เป็นที่น่าสนใจนะว่าคุณปู่บัฟเฟตต์เนี่ยเขามองว่า Apple เนี่ยในต่อไปจะยังมี competitive advantage ต่างๆ ที่เข้มแข็งแข็งแรงอยู่หรือเปล่านะคะ จึงขายหุ้นออกมาแบบนี้นะคะ น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว Take away ที่สาม คุณปู่บัฟเฟตต์เขามีความเชื่อว่า เอ ไอ หรือว่า artificial intelligence เนี่ยอาจจะทำให้เกิด growth industry ใหม่ๆขึ้นใน annual meeting เนี่ย คุณปู่บัฟเฟตต์ก็ได้ไฮไลท์ potential ต่างๆนะคะ ของเจ้า เอ ไอ เนี่ย ว่ามันสามารถที่จะหลอกลวงคนได้ง่ายๆเลย สามารถสร้างภาพปลอม message ปลอมต่างๆ ได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็คนที่เป็น scammer หรือว่าพวกนักต้มตุ๋นทั้งหลายเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีเนี้ยในการที่จะหลอกลวงคนให้ส่งเงินไปมา หรือว่าหลอกลวงแม้แต่กระทั่งคนในครอบครัวได้เลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ภาพในปัจจุบันทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นภาพเจ้าตัวจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเป็นภาพ เอ ไอ ที่ generate ขึ้นมาเนาะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่าง Taylor Swift เนี่ยก็ยังโดนเจ้า เอ ไอ เนี่ยสร้างวิดีโอปลอมเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข่าวนะคะว่าถูกหลอกให้โอนเงินต่างๆ ไม่เฉพาะแค่บุคคลเท่านั้น แต่แม้แต่บริษัทนะคะที่มีการตรวจสอบกันค่อนข้างถี่ถ้วนก็ยังโดน อย่างไรก็ดีคุณปู่บอกว่าแม้จะเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะในเรื่องของการหลอกลวงต่างๆ แต่มันก็มีโอกาสที่จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยนะคะด้วยการใช้ เอ ไอ และถ้าคุณปู่เป็นนักลงทุนแล้วก็สนใจที่จะลงทุนในเรื่องของการสแกมคนเนี่ยก็มองว่ามันจะเป็น growth industry ที่น่าสนใจเลยทีเดียว เป็นมุมมองที่น่าสนใจอีกมุมหนึ่งนะคะในเรื่องของ เอ ไอ จากคุณปู่บัฟเฟตต์ Take away ที่ สี่ คุณปู่ขายหุ้นของ Paramount Global ไปทั้งหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายไปหมดแล้วแม้ว่านะคะจะขายโดยการขาดทุนก็ตาม คุณปู่เนี่ยถือหุ้นอยู่ หกสิบสามจุดสาม ล้านหุ้นใน Paramount นะคะ แล้วก็ตัดสินใจที่จะเริ่มคัดมาเลยมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วตอนนี้ก็ขายไปหมดแล้วนะคะ สุดท้ายเลยนะคะ Take away ที่คิดว่าน่าจะเป็น อัลฟา ให้กับหลายๆคนนะคะที่ลงทุนในตอนนี้ ก็คือการที่คุณปู่มองว่าประเทศอินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่น่าสนใจมากๆเลย คุณปู่ใช้คำว่าอินเดียเนี่ยมันยัง unexplored นะคะ ยังเหมือนประเทศที่มันยังไม่ได้ถูกค้นพบอะ แล้วมันก็มี unattended opportunities ต่างๆ เยอะมากๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่น่าสนใจมากๆนะ แต่สำหรับจะลงทุนในบริษัทไหนเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะคะ คงต้องติดตามรอดูกันต่อไปว่าบริษัทไหนที่จะเป็นบริษัทที่โชคดีนะคะ ที่เข้าตาทาง Berkshire Hathaway ให้เข้าไปลงทุนสำหรับพวกเรานะคะที่เป็นนักลงทุนนะคะ แล้วก็สนใจลงทุนตามมุมมองของคุณปู่ในประเทศอินเดียเนาะ ก็สามารถทำได้ไม่ยากมากนะคะ ก็ใช้เครื่องมืออย่างกองทุนรวมเนี่ยช่วยให้เรามี exposure นะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปลงทุนในประเทศอินเดียได้ กองทุนที่ช่วยลดหย่อนภาษีได้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวยังไงทาง FinDer Podcast แปะไว้ให้ท่านด้านล่างในคอมเมนต์นะคะ ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเนาะ ควรศึกษาข้อมูลและทำความเข้าใจนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็นำ ห้า ข้อที่เป็น Take away จาก Berkshire Hathaway Annual General Meeting มาฝากทุกท่าน แฟนๆ FinDer Podcast เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ